สาเหตุของความดันโลหิตต่อสูงเกิดจากการที่มีแรงดันของเลือดสูงในระดับที่มีผลกระทบต่อหัวใจหลอดเลือด และอวัยวะอื่นๆ ซึ่งหากปล่อยไว้อาจเป็นสาเหตุให้เกิดปัญหาสุขภาพ หรือภาวะแทรกซ้อนอีกมากมายเช่นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองและโรคไต โรคความดันโลหิตสูงเกิดขึ้นได้จากปัจจัยหลายอย่างได้แก่อายุที่มากขึ้นญาติสายตรงมีประวัติเป็นโรคนี้มีน้ำหนักเกินหรือเป็นโรคอ้วนไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกายสูบบุหรี่มีความเครียดรวมถึงการกินอาหารที่ส่งผลให้ความดันโลหิตสูงเช่นอาหารรสเค็มหรืออาหารที่มีโซเดียมสูงมากเกินดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินพอดี หรืออาจมีสาเหตุมาจากการมีโรคเรื้อรังบางอย่างก็ได้เช่นกันเช่นเบาหวานโรคไตเรื้อรังเป็นต้น ผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูงส่วนใหญ่ จะไม่มีอาการผิดปกติใดๆแม้ว่า ค่าความดันโลหิตจะขึ้นสูงจนถึงขั้นที่เป็นอันตรายแล้วก็ตาม Clarina หมดกังวลเรื่องความดันโลหิต Clarina ช่วยเพิ่มการทำงานของหัวใจ และทำความสะอาดหลอดเลือดจากสารอันตรายต่างๆด้วยของไบโอฟลาโวนอยด์นี้ ที่มีกรดอะมิโนมากถึง ยี่สิบเก้า ชนิด Clarina ช่วยเพิ่มการหมุนเวียนในหลอดเลือดดำช่วยลดการเกิดลิ่มเลือด และเสริมสร้างผนังหลอดเลือดได้ Clarina ช่วยลดน้ำตาลในเลือด และช่วยป้องกันโรคเบาหวานได้ด้วยส่วนประกอบจากสารสกัดเข้มข้นของมะระ Clarina มีเห็ดหลินจือ ที่ช่วยขจัดความเครียดและปรับความสมดุลของร่างกาย Clarina ช่วยลดน้ำหนักตัวโดยเพิ่มการเผาผลาญและการทำงานของไตด้วยสาหร่ายเกลียวทองประสิทธิภาพของ Clarina นี้ ได้รับการยืนยันโดยการทดลองทางวิทยาศาสตร์แล้ววิธีทาน Clarina รับประทานครั้งละหนึ่งแคปซูล รับประทานวันละหนึ่งครั้งหลังอาหารทานได้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ได้ผลดีที่สุด Clarina เพื่อลดความเสี่ยงของการเป็นความดันโลหิตสูงตอนนี้หากคุณสนใจสั่งซื้อโปรดเข้าชมเว็บไซต์ทางการของ Clarina ได้ที่ลิงก์ด้านล่างในคำอธิบายวิดีโอนี้ หรือในส่วนความคิดเห็นเพื่อซื้อสินค้าของแท้